อินโดนีเซีย
บอร์เนียว
บอร์เนียว
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ทวีป
น้ำ
โลก ดาว
ดวง
เดือน
ดวงเดือน
กายหงิด
กินง่าย
ผู้ชาย หญิงสาว
ปาย
สตรีมเมอร์
สตรีมเมอร์
ยูทูบเบอร์
Pro player
อาชีพ ตำรวจ
พยาบาล
ราชการ
ทหาร
ความแข็งแรง
ฟิตเนส กล้าม
หูเล่นโคตรนาว
แทททู
คัลเลอร์
คัลเลอร์
สีฟ้า